ครับพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสสูบบ่อจับปลากันครับ โอ้โหอาจารย์เกมลงแล้วครับ
น่าจะเย็นน่าดู
น้ำยังเหลือเยอะอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะมีปลาเยอะแค่ไหนครับ ของพี่ตุ๋ยนะครับ โอ้มีตัวใหญ่บ้วนอยู่
น่าจะเย็นน้ำน่าจะเย็นชื่นใจ
นะครับอาจารย์เกม หากับข้าวแล้วครับลงแหลงครับเดี๋ยวไปชมกันครับพี่น้อง ฮะ หาปลากินข้าวเอาแล้ว น้องโฟนก็ลงมาแล้วเว้ย มันมีตัว ใหญ่ๆนั่นมันบน อยู่ตรงเนี้ยขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ไอ้กิ่งขี้เหล็กกิ่งนี้มันตัดออกไม่ดีป่ะ นี่ จิบอยู่นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นู่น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 น้ำห่างนู่นนู่นอาจารย์เกมเอาเลย เร็วไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเป็นโลเลย เป็นโลเลยตัวนี้ โอ้โหน้ำหางบานเลยพี่น้อง เอาละครับอาจารย์เกมไปไม่ทันแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอาจารย์ หันหน้าออกตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกับอาจารย์เกมนะครับพี่น้องร้อนแล้วเดี๋ยวจะได้ลงเล่นน้ำกันแล้วครับ โอ้ยนี่คือไปซะนะ วันนี้ทีมงานเยอะเลยครับพี่นี้ จับปลา อย่างนี้ล่มๆอย่างนี้เสียใบยอมแพ้นะครับเนี่ยผมไปอยู่ฝั่งแดดดีกว่า <laughs> นี่แหละไอ้ตัวนี้มันอยู่แถวนี้แหละ ตัวโลนี่ตรงนี้มันมีกิ่งไม้กองไม้เปล่า อ้าว งามแล้วคันนี้แหทีด้วย ถ้าตรงนี้มันเป็นกองไม้มันก็ต้องเป็นแอ่งลึกกว่าเขาตรงนี้ ตรงนี้น่าจะลึกกว่าเขา
เลย
ครับ
เราบอกให้เอาอันนี้เอาไว้
เอาอะไร
ไว้แถวนี้
อะไร
เอา
เอาแขวนไว้กิ่งไม้ตอไม้ก่อนก็ได้ลูกแขวนได้ไหม
ที่แถวนี้ได้
นี่อ่ะแขวนไว้เนี่ย น้องโฟนเอาถังมาใส่อะไร หอยขม
ใส่หอย
อ๋อครับ น้องโฟน เล่นหอยอ๋ออยู่ไหมเนี่ย อ่ะได้อยู่ เป็นไงจะเอาหอยหรือจะเอาปลาวันนี้
ทั้งสอง
มองกล้องก่อนนี่ นี่ทักทาย FC หน่อย ฮะ เนี่ยพี่น้องเขานี่เขาเรียกว่าเซียนปลาใหญ่ครับ นั่งอยู่หลังแตกแล้วครับเซียนปลาใหญ่
พ่อโดดน้ำอ่ะ
<laughs>
โดดน้ำ
จานเป็นโลเอาปลาไปนู่นลูก เอ้ยมันแวบตรงนั้นซะพอดี จ้องนานเนี่ยต้องจ้องนาน
วัดแจ้งได้บางทีงมงมแล้วไม่งมยักษ์นะ
<laughs> หาปลายากอะ เม็ดแล้วเม็ดแล้วจานนะข้างหน้านะ นั่น
อะไร
จะเป็นจ็อกเกอร์หรือจะเป็นไปตัวระบาดเนี่ยนะ
คนนึงหวานแหคนนึงตีปลา
โอ้ย
เดี๋ยวช่วยจอยบุ
กวนน้ำอยู่งี้มาตีปลาปลาที่ไหนมันจะกัดจะกิน
เนอะใช่ไหมลุงเอ๋
จะสูบน้ำ สูบสระอย่างงี้มาตีมันไม่กินหรอก เดี๋ยวมารอรุ้นกับ อาจารย์เกมครับ ปลายังไม่ได้ก็เอาหอยขมไปก่อนครับพี่น้อง
โอ้ตรงนั้นน่าจะลึกอ่ะ
กิ่งไม้เลยอ่ะ ไปหมดแล้วทางนี้
พ่อตรงนั้นลึก
ทะลุพื้นหมดแล้ว
น่าจะลึกอ่ะ อาจจะไม่ โอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้ย
ปลาอะไรมันจะไปอยู่ กิ่งไม้ขนาดนั้นนะ เอาไหมเอาไหม ครับดูอาจารย์เกมเล่นชุดใหญ่ครับ งานนี้ ชุดใหญ่จริงๆไฟกระพริบ
ไม่ได้ปลาได้ไหมแทน
ได้ไม้แทน ครับพี่น้องขมแรกก็แห้วซะแล้วครับ อาจารย์เกมมาเคลียร์พื้นที่ครับมาลุ้นครับว่างานนี้จะได้ปลากินข้าวกลางวันไหมเนี่ย โอ้โห โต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  นู่นน่ะหลักข่ายใครมาแอบใส่อยู่นั่นน่ะ เขาเอาปลาไปกินหมดแล้วมั้ง ทำไมลุงยังไม่ลง โอ้ย แค่นี้ไม่ต้องถึงมือลุงหรอก แค่พ่อเกมก็พอ
ใช่ เมื่อไหร่กูจมน้ำ
แค่พ่อเกมนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
ปลาเหรอ
ลุงถ่ายทอดวิชาให้ เยอะแยะ ออกล่ากับลุงมาตั้งแต่ 7-8 ขวบ ครับพี่น้อง ดูบ่วงดักหนู ดักทิ้งไว้เมื่อเย็นวาน จะมีสักตัวไหม มีที่ให้ดักอยู่ 2-3 จุด จะได้ปิ้งกินตอนเช้าไหม ตอนนี้น้ำสระก็ยังไม่แห้ง อีกนิดหนึ่ง เช้านี้ได้จับแน่นอน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง ไม่ได้ ไม่มีตัวเลยครับพี่น้อง คงจะไม่ได้ปิ้งได้ย่างซะแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูปลากันครับพี่น้อง หนูไม่ได้กินละ คอยดูปลาด้วยกันครับ น็อต ไหน เหลือแค่ไหน โคนใคร อ๋อ โอ้ ปลาน้อยเพียบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้น แต่นั่งดูเห็นช่อนปอก ช่อนเล็กๆ เยอะครับ ตัวโตสักสามตัว มาลุ้นกันครับ ปลาซิวนะ ปลาซิวไปแล้ว มาดู นี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่ ติดตามชมครับ เดี๋ยวถ่ายสรุปดูครับ ครับพี่น้อง ก็ใส่ปลาโลกว่าครับ สองตัวนี้ ปลารวมครับ โอ้ย น็อต
สองตัวเลย เราสองบ้าน
นี่น็อตนี่ก็ไซส์โลอ่ะ
โลดิ นู่นในกระแป๋งนั่นก็โล
ก็ไซส์โลครับ
นู่นน่ะ โลกว่านู่นน่ะ
สี่ห้าตัว ไซส์โล หกตัว เจ็ดตัวนี่หว่า โอ้โห
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ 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 ไซส์ใหญ่ๆ เยอะครับ
เราเอาน้ำใส่อย่างไหนยันบุโดดอก
บ่ ยันมันตายก่อน
โอ้ จะได้มึงนะ
เฮ้ย ทำไมมันมีปูตัวเดียวเองอะ
ของบ้าน
ปูมันติดมามั้งในถุง
มีปูตัวเดียวเอง
ก็พอค่า ได้ค่าน้ำมัน
แค่สองคนนะ
1 วัน 1 คืน
อะไรปูอะ
โอ้โห น็อต นี่โลครึ่งหนุนหรือเนี่ย สองตัวเนี่ย
เนี่ย นู่นน่ะโลกว่าเนาะ เฉพาะตัวเดียวนะ
ไอ้นี่พี่ว่าน่าจะถึงสองว่ะ
เด้วะเนี่ย
นี่น่าจะถึงสองแล้วเนี่ย
สองเลยเหรอ
ก็สองตัวนี้
2 โลได้นะเนี่ย มันอ้วนอ่ะ มันอ้วน ตัวเบ้อเลย
เนี่ยเอาอันนี้เทใส่ถังเขา
เฮ้ย
อันไหน
แล้วถ้ารวมกันหมดนี่กี่โล
ไอ้กิ๊ด เออ เนี่ย โล เกือบโล โลครึ่งเลยนะ
โล 6 ไป
เออ โลเดียวไม่อยู่นะเนี่ย
สองตัว
ถ้าไอ้ไซส์นี่ผอมๆ อย่างเงี้ยโอเค ไซส์ขนาด
ทำไมอะ
โล
ไอ้นั่นน่ะใหญ่ ใหญ่กว่าอีก
นี่ผมพี่ว่า 2 โลได้ตัวนั้น ตะเพียนสองตัว
เฮ้ย
ครับ
อยู่
ถ้ารวม
แต่ตราบใดเบ็ดนี้ไม่หักซะก่อนอะ
ไหน
ตรงนี้
ไอ้นั่นก็ถ้าไม่สองก็ประมาณโล
ไม่กินหรอกปลา
8 ได้นะ
กินปลาใหญ่
นี่ก็ 2 โลกว่าแล้วเนี่ย ตะเพียนนี่ก็ครึ่งโลได้มั้งเนี่ย
สองตัวได้อยู่มั้ง
เออ
สองตัวน่าจะโลหน่อย
ไซส์ 10
อ้วนนะเฮ้ยน็อต
อ้วนดิ
ไข่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตัวเนี้ย นั่นตัวผู้ เออ นั่นตัวผู้เปล่า นี่ตัวเมียเนี่ย สั้นๆ อ้วนๆนะ ปลาดุก ปลาดุกนาล้วน
ๆ ใช่ ถูกต้อง
ปลาดุกนาล้วนๆ ครับ
โอ้ เทกันไม่ยั้งปลาหลดมุ่นเลยเนาะ
ไหน
ปลาขยง เออ โอ้ย ปลาขยง
มุ่นดอก ดินแข็งปานนี้
ควาน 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 ไล่จับกับปลาไปเจอปลาขยงเลยเรียบร้อยเลยนะ โดนไปจึ๊กหนึ่งเหมือนกันผมอะ
โอ้ย อย่าว่าเถอะ คนช็อตก็โดน
ดีว่าค่อยๆ กำ จึ๊บ อ้าว โอ้
ตัวเดียวมั้ง เจ็บ ส้นขึ้นมานะ
บ่ ไอ้ที่ผมจับปลาเล็กทีหลังนี่มีอีกหลายตัวอยู่ ขยง ลอยหัว
จบ
เอาคำนวณ
อย่าว่า
ตอนนี้
อันนี้
ก็
อันนี้ถุงเดียวได้สองบ้านนะเนี่ย ถุงเดียวเนี่ย
กำลังแบ่งกันไปกิน
เอาไปเจ้าของนาเขาได้
โอ้ ปลาดุกมีแต่ไซส์สวยๆ เลยอะ
กำลังปิ้งเลย ไซส์ปิ้งเลยปลาดุกอะ
ลูกหลานเอา
ไซส์สวยๆ นี่ขยงไงเนี่ย กิด นี่ขยงไง
ไปเยอะ
เดี๋ยวโดนมือจนได้ ขยงเนี่ย
ขยงออกก่อน
นี่ แล้วก็นี่ นี่ ขยง สะกิดนิดเดียวนี่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย
บ่มีที่
โอ้โห ชะโอนตัวนี้ว่ะ
บ่มีที่มือนี่หรอก
เลยเลย
งาม
อันนั้นก็เขี่ยมาทางนี้ไม่ได้เลย อันนั้นนะ ก็ค่อยเอาถังวาง เออ นั่นแหละ นั่นจบ
เห็น เอาถ้วย
นู่นน่ะ ขยงอะ กินเลย สามสี่ตัวนะ
ถ้วย เห็นถ้วยข้าวอยู่ไหนวะ
ระวัง อ้าว ปลาหลด ปลาหลดมีอยู่สองตัว ไม่พอกันแบ่ง ตัดแบ่งครึ่ง
สี่ส่วน
เออ สี่ส่วน
ห้าส่วนดิ ใครจะหัว ใครจะตัว ใครจะกลาง
มา มากินนะ มันไปกินไปเค็มอยู่ตรงนั้น
ตัดแบ่งครึ่งปลด
โอนใช้งามๆเนี่ย
คุ้มค่านอนคืนอยู่ เสียดายเสียทีปั๊มเรามันเล็กไปหน่อย
ดูดิ
ใช้เวลานาน
เอ๊ะ
ฮะ
คุ้มค่านอนคืนอยู่
เออ
ประตู
ยุงหาม นอนให้ยุงหาม
แกงกับบักวัดอยู่กับเจียนก็มาแกงหอยโอ้ย
ผมว่าแล้วหน้าตาทำไมบอกอาบน้ำไปเลยอาบน้ำไปเลยอาบน้ำไปเลยบ่ลงจับป่าที่วะ <laughs> มันเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> มันบ่อยแห้งเหียนี่เองว่าอะไรอาบน้ำไปเลยก็บอกเฮ้ยอาบน้ำไปแล้ว เกิดตีสองตีสามเออได้ลองจับเฮ็ดเลยเออ เฮ้ยตีสองตีสามมันแห้งแล้ว
เอา
ก็เปื้อนนี่เหมือนเดิม
ไอ้หนู
ฮะน้องไนท์ลองดิเออได้อยู่แหม
เก่งนี่ว่า
นั่นจะจับนี่หน่อย มันจะจับปลาดุก
แม่สะใจเลยตัวนี้โอ้ยแขนเล็กไปเลยว่ะ
ตัวเดียวก็พอแล้วทีนี้
เว้ยดูขาเล็กไปเลย
<laughs> ดูแขนเล็กไปเลย ไอ้นู่นยังใหญ่กว่าแขนลุงเออีกนะไซโลนะโอ้โหถึงว่าดิมันตอบตอบตอบ
ใจเย็นครับ
แบ่งหุ้นนะ
หนูที่
เอ๊ะปะนั้นเว้ย
ไปเลยเดี๋ยว
โทรมาเมื่อกี้ได้ยินปุ๊บปั๊บเลย
ปลาดุกใส่
โอ้เนาะ
เอาเริ่มเป็นปลาดุกแล้วครับโอ้โหปลาดุก
ตัวใหญ่ก็เยอะ
มีแต่งามๆไซส์งามๆปลาดุกนาล้วนเหลืองอลำเหลืองเอิ่มเสริม
เป็นแผล
มันไอ้นี่มันขังแล้วมันโดนเงี้ยงกันเนี่ยโดนเงี้ยงสะกิดกัน
โดนเมี่ยงมันไอ้กระดูกอะ
โอ้ย
หืม
แน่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 
จับปลาดุกไม่เป็นก็เรียบร้อย
ไม่ใช่ มือไม่สอดเงี้ยงเลย
มันไม่กลางเงือก
อืมกลางเงี้ยงไม่ทัน
ไปทางเอาเสียนนี่เด้อหลายคนนี้ นี่ก็ไปแค่เจ้าของนาจะค่อยเส้นนะ
เนี่ยสักตัวหนึ่งสองตัวตัวหมอใหญ่
เว้ย
พอแล้ว
โอ้
พอพอ
รวมๆแต่ละหุ้นนี่ไม่10 โลแล้วได้เลยนี่
ได้
ตีนตีน
เอ้าโดดมาหา
ไปยัง
มีปลาตะเพียนอีก
ใส่ไว้ได้เนอะใส่ไว้ก่อนนี่มันกระดูก
โอ้มีปลาหลดด้วยเลย
เอาไว้ดี
ครับก็วันนี้ก็ได้สูบสามาก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง ก็แบ่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมตักหนูทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้มาตัวหนึงแต่ไปดักที่สูบปลาไม่ได้เลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ผมเอรันเยรันไซร่าและพาทำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม